เอาเฮ้ยรีบเข้า เร่งมือหน่อย พ่อเลี้ยงสั่งมา ตอนเนี้ย นายอำเภอไม่อยู่เราต้องเร่งตัดให้มากที่สุดเร็ว
ขืนพวกเรายังช้าอยู่แบบนี้ พวกมันได้ตัดไม้หมดทั้งป่าแน่
การทำเลวของพวกมันช่างรวดเร็วซะเหลือเกิน ข้าจะจัดการพวกมัน ตอนนี้ข้ามีแผนแล้ว
มาแล้วจ้าเสือไพร
พี่พลายให้มะลิไปตามข้ากับกระแตมามีอะไรเหรอจ๊ะ
พรุ่งนี้ข้าจะปล้น
ปล้น
<laughs> ดี สมน้ำหน้ามันไอ้ชาวบ้านพวกนี้ไม่รู้จักเจียมกะลาหัวไล่มันไปให้หมดนะดีละ <laughs> อันนี้อันนี้เนี่ย รางวัลของปลัด
ขอบคุณครับพ่อเลี้ยง เออจริงสิพ่อเลี้ยง ผมได้รับรายงานมาว่าไอ้จอมโจรแพรแดงเนี่ย มันฆ่ากลุ่มโจรตายในป่า
อะไรของมันวะฮะ นี่มันหายหัวไปตั้งนานแล้ว อยู่ๆโผล่มาได้ยังไง นี่แค่ไอ้ยอดกับเสือไพรฉันก็ปวดหัวจะแย่อยู่แล้ว ปลัดแน่ใจนะว่าเป็นมันไม่ใช่ว่าอยู่ๆมีใครมาสวมรอยมันนะ
ดูจากศพที่มันฆ่าแล้ว มันโหดเหี้ยมอำมหิต ผมมั่นใจ วันนี้ข้าจะให้โอกาสพวกเองเป็นครั้งสุดท้าย ยอมรับคำตัดสินแล้วแยกย้ายกันไปซะ
แต่กำนันเป็นคนชี้หลักปักเขตที่ของเราอ่ะไม่เคยบุกรุกที่ป่า
นั่นมันกำนันแต่ข้าเนี่ยปลัดอำเภอ คำตัดสินของฉันเป็นอันเด็ดขาด
คำตัดสินขี้โกงพวกเราไม่ยอมหรอกไม่ยอมไม่ยอม
ถ้าไม่ยอมก็ตาย ไอ้เสือบุกไอ้พี่เกียร์ครับ
ยอด
ไอ้โจรชั่ว แกจะไม่ฆ่าฉันใช่ไหม
ถ้าฉันเป็นโจรร้าย แล้วประหลัดเป็นอะไร เป็นคนชั่วในชุดกากีเหรอ
แกอยากได้อะไรก็เอาไป ไว้ชีวิตฉันก็พอ
ฉันไม่ยิงประหลัดให้เป็นเสนียดหรอก แต่ฉันแค่อยากจะสอนให้ประหลัดรู้เอาไว้ ว่าสมบัติที่ประหลัดคดโกง กินสินบนมานั้น เวลาตายไป ประหลัดก็อะไรไปไม่ได้สักอย่างเดียว
แกจะไม่ฆ่าฉันจริงๆใช่ไหม
ใช่ ประหลัดเป็นคนถือกฎหมาย ฉันจะให้กฎหมายจัดการกับแก
แล้วแกเป็นใคร
ฝากบอกพ่อเลี้ยงบัญชาด้วย ถ้าตราบใดที่มันยังคิดชั่วอยู่ มันได้เจอกับเสือยอดแน่
เสือยอด นี่พวกแกจะทำอะไรฉัน
ไอ้เสือ บุก
ฆ่ามันให้หมดอย่าปล่อยมันหนีไปได้ แยกย้ายกันหนีถ้าใครถูกจับได้และปากโป้งครอบครัวตาย ไปเว้ย
ไอเรื่อง ตำรวจมา ถอย
ไอ้เสือถอย
ไอ้พวกตัดไม้ทำลายป่า อยู่ไปก็หนักแผ่นดิน
ตำรวจบุกจับพวกตัดไม้อย่างนั้นเหรอ
แต่ฉันคิดว่าไม่น่าจะใช่ตำรวจของหุบพญาเสือ เพราะตำรวจที่นั่น เป็นคนของพ่อเลี้ยงบัญชาทั้งนั้น
แต่มันก็ทำให้เราได้รู้ว่าตำรวจดีๆนี้มีอยู่อีกมาก และพร้อมจะจัดการกับพ่อเลี้ยงด้วย
ยอด คุณไพลิน ไปดูความเคลื่อนไหวที่หุบพญาเสือ เราจะเร่งตัดท่อน้ำเลี้ยงของไอ้พ่อเลี้ยงบัญชา มะลิ เองไปสืบดูซิว่า ตำรวจที่บุกจับพวกตัดไม้เนี่ยเป็นใคร
จ้ะ แล้วฉันล่ะพี่ไพ
ข้าอยากให้เองกับไอ้เรือง ไปดูอาการไอ้ด้วงที่โรงพยาบาล เองทำได้ไหมกระแต
ข้าไม่เคยขัดขืนคำสั่งพี่ไพรเลยสักครั้ง แต่ถ้าเป็นเรื่องไอ้ด้วง ข้าทำไม่ได้จริงๆข้าขอตัว
พัง พังพังพัง พังไม่เป็นท่าเลยเว้ย ไหนแกบอกว่าทางสะดวกยังไงล่ะฮะเจ้าเขี้ยว ปัดตัวไว้ นี่ ไปตามประหลัดมาหาพ่อเลย
ประหลัดมาพอดีครับพ่อ
แล้วนี่ไปฟัดกับใครเข้ามาล่ะประหลัด
พ่อเลี้ยงต้องช่วยผมนะครับ ตอนนี้ผมหมดตัวแล้ว ไอ้ยอด ไอ้เสือไพรมันพาคนมาปล้นบ้านผม ไอ้ยอดมันยังฝากบอกพ่อเลี้ยงด้วยว่า มันจะเล่นงานพ่อเลี้ยงทุกวิถีทาง